ที่บอกว่าประเทศที่สามต้องการให้ไทยเปิดด่าน
ค่ะ
นั่นก็คือญี่ปุ่นเองนี่แหละ ทางอูเอโนะอาซึชิเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชายอมรับว่าการปิดด่านชายแดนที่ยืดเยื้อระหว่างไทยกับกัมพูชาทำให้บรรดาบริษัทของญี่ปุ่นเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากครับ
ค่ะ ค่ะ ชาวเน็ตทราบแบบนั้นปุ๊บคุณเอ้ย พร้อมใจกันเลยนะ ต้องบอกว่าจัดทัวร์ใหญ่ไปลงเพจ เฟซบุ๊ก ของสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยกันฉ่ำเลยทีเดียวค่ะ ไม่เว้นแม้แต่โพสต์โปรโมทภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องหนึ่งของญี่ปุ่นด้วยนะคะ คอมเมนต์กันเดือดเดือดเลย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หยาบคายนะ ต้องบอกว่าสุภาพ และแทบจะไม่มีคำหยาบคายเหมือนที่บอกเลย บางคนบอกว่าเนี่ย ขอประณามต่อรัฐบาลญี่ปุ่นอย่างรุนแรง เหตุใดจึงกระทำการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นอย่างไม่ชอบธรรม ชาวไทยต้องเผชิญกับความอัปยศที่มิอาจทนได้จากรัฐบาลของตนเอง และก็จากกัมพูชาอยู่แล้ว กระนั้นญี่ปุ่นกลับมุ่งหวังผลประโยชน์ทางการค้าของตนเอง โดยเหยียบย่ำศักดิ์ศรีและก็หัวใจของประชาชนชาวไทย